สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่องtatar buapradith นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนต้าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สิงคโปร์นั่นเองค่ะทุกคนอาจจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวต้าจะพาทุกคนไปนะคะ ซึ่งต้าจะบินจากปีนังนะคะ ไปที่สิงคโปร์โดยสายการบิน Firefly นะคะต้าจองตั๋วมาในรูปแบบที่เป็น bundle ทุกคนก็คือเป็นตั๋วเครื่องบินบวกกับโรงแรมเลยนะคะเพราะสำหรับต้าก็คือรู้สึกว่ามันสะดวกดีแล้วก็ราคาโอเคนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้รอ on board อยู่นะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินละ เดี๋ยวเจอกันที่สิงคโปร์ค่ะ ตอนนี้ต้าอยู่บนเครื่องแล้วค่ะนี่ โล่งมากโล่งแบบมากๆนะคะ ข้างหลังต้าคือไม่มีคนแล้วอะคือคนบินน้อยมากนะคะ นี่ เลยแบบนั่งสบายเลยนะคะ รู้สึกว่าเครื่องเขาอะใหญ่มากเลยอะทุกคนนั่งสบายนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆนานาด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการเดินทางนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันที่สิงคโปร์ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนอยู่ที่สนามบินชางจี Airport แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเอากระเป๋านะคะแล้วก็ไปผ่านด่านตม.กันนะ เดี๋ยวหลังจากผ่านด่านแล้ว เดี๋ยวต้าจะถ่ายทุกคนดูนะคะว่าที่แรกที่เราจะไปเป็นที่ไหนนะคะ ทุกคน ดีใจมากเลยเพราะว่าเครื่องมาถึงล่วงหน้าด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะทุกคนพอลงมาจากเครื่องแล้วนะคะ ให้ตามป้าย Arrival มาเลยค่ะ ก็จะมาเจอโซนนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ผ่านตม.ด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะ หากใครกรอก ICA มาแล้วสามารถเดินผ่านไปได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถผ่านตรงตู้ได้นะคะ อาจจะพบปัญหาอะไรแล้วแต่นะคะ ก็เขาก็จะให้ไปต่อแถวนะคะ แล้วก็ปั๊มกับตม.โดยตรงค่ะ ซึ่งหลังจากที่ออกมาแล้วค่ะ ต้าก็มารับซิมการ์ดที่ตรงนี้เลยค่ะ UOB ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตัวต้านะคะมีการสั่งซื้อซิมการ์ดมาก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ กับคลุกนั่นเองค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ เรายังพอมีเวลาค่ะ ต้าก็เลยว่าจะเดินไปที่ Jewel สักหน่อยนะคะ ซึ่งสามารถเดินหรือว่าจะนั่ง SkyTrain ไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกได้เลย ที่นี่เดินทางสะดวกมาก แล้วก็ถ้าเดินไปก็คือไม่ไกลด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลย
คนต้าลงจาก Terminal 2 นะคะ ตอนนี้คือเดินตามป้ายที่เขียนว่า Jewel มาเนาะ ก็คือนี่อยู่ดีเดินมาถึงเลยตอนแรกหา SkyTrain นะคะ หาไม่เจอ เจอแล้ว SkyTrain นี่ Skytrain หาไม่เจอเว้ยแล้วก็เลยเดินตามทางมาแต่มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะทุกคนก็เดินมองนู่นมองนี่ไปที่แท้อยู่นี่เองอะแต่ทางขึ้นไม่รู้อยู่ไหนนะทุกคน แสงโจไม่รู้ ไม่รู้ขั้นตอน ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดินมาก็ได้แล้วก็นั่ง Skytrain มาก็ได้นะคะให้เราเดินตามป้าย Jewel เนาะมันสามารถที่จะนั่ง Skytrain หรือว่าเดินมาก็ได้นะคะตามป้ายเลยสะดวกมากนะตอนนี้ต้าก็ถึงในห้างแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง เย้ ก็เป็นจุด checkpoint ของหลายๆคนนะคะนั่นก็คือน้ำตกข้างหลังเลยนี่ ตอนนี้ต้ามาก็คือเป็นช่วงคือประมาณ2 ทุ่มแล้วนะคะก็ถือว่ามันคนละ feel กับช่วงกลางวันเนาะเพราะว่าเราก็จะเห็นแสงสีต่างๆนะคะของที่นี่นะสวยมากเหมาะกับเป็นที่ checkpoint ถ่ายรูปนะคะซึ่งเดี๋ยวต้าก็จะถ่ายรูปแถวๆนี้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวจะไปกินร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังเนาะที่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะเป็นยังไงบ้าง
ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านเบอร์เกอร์ที่ชื่อว่า Shake Shack นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราเดินมาจาก Terminal 1 นะคะ เดินข้ามฝั่งมาก็คือเจอเลยค่ะทุกคนอยู่ข้างๆกับโซนน้ำพุที่เราถ่ายรูปได้เลยนะ นี่ค่ะพอมาถึงแล้วเมนูเขาก็เยอะมากนะคะและลานตาสุดๆเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็น à la carte นะคะทุกคนจะไม่มีเซตนะจากที่ต้าถามพนักงานเนาะเราก็เดินไปรอบๆค่ะ เจอผลิตภัณฑ์มากมาย ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็มาช็อปได้นะคะ มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ เขาก็จะมีโซนซอส โซนทิชชู่ โซนหลอดนะคะ ให้เราสามารถหยิบเองได้เลย
ทุกคนตอนนี้ต้าถึงแล้วนะคะมันจะอยู่ที่ชั้น2นะคะห้าง J-View นะซึ่งตอนนี้ต้าก็สั่งเบอร์เกอร์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะคะนี่ จะบอกเลยว่าหอมมากเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะเพราะจริงๆอ่ะที่มาเลเซียยังไม่มีแต่ว่าเคยเห็นในโพสต์ที่ไหนไม่รู้บอกว่าที่ไทยมีแล้วนะคะก็เลยเดี๋ยวมาลองชิมกันเดี๋ยวต้ามารีวิวให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ นี่เลยเมนูนะคะจะเป็น Chicken Shack ใช่ไหม Chicken Shack
Chicken Shack.
Chicken Shack เกิน Shack Shack Track
Shroom Shack Shroom Shack Shroom Shack
Shack ชุม Shack
Shack Burger.
Shack Track ชุม Shack ถ้าเสียจะเป็น Shack Track Shack Track
Shack Stack
Shack Track
Stack
这个是牛肉
牛肉
อันนี้เป็น อันเนี้ยอันใหญ่ๆอ่ะทุกคนเป็น เห็ด แล้วข้างล่างอ่ะมันจะเป็นเนื้อวัวนะคะซึ่งต้าทานเนื้อวัวไม่ได้ต้าเลยสั่งเป็นนี่เลย Chicken Shack อันนี้เป็นเมนูไก่ที่เขาแนะนำนะคะทุกคนจะเป็น Chicken Thigh น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองรีวิวกันเลยหิวมากมาค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวต้าจะมาชิมเบอร์เกอร์ให้ดูนะคะนี่ น่ากินมาก โอ้โห ไม่เสิร์ฟกินแล้วนะ เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอไปด้วย นี่ นี่นะคะ พร้อมกันเลย พร้อมกับ TikTok ด้วยกันอ่ะ เริ่มเลย อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง
อืม
นี่ไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ ไก่ก็หอม กรอบ นอกนุ่มใน แล้วก็ตัวขนมปังอ่ะเขาหอมมากทุกคน อยากให้ลองอ่ะ แต่คอง มี pickle ของโปรดด้วย อร่อยมาก นี่หัว fries เฟรนช์ฟรายนี้ต้องซื้อแยกนะคะทุกคนเขาไม่ได้มาเป็นเซตนะ อร่อยมาก นี่ทุกคนแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ที่บอกนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูเนื้อเนาะ เห็ดเนื้อจุกๆมา คุณผู้ชายลองหน่อย อร่อยไหม
不错。
好吃哦，好吃哦！我看到它那个蘑菇里面看到了没有？
嗯，蘑菇，
还没有，还没有压到啊！
嗯，
你咬到那个，好吃哦！
อร่อยอร่อย
<laughs> 好吃。
อืมอืม
โอ้ มันเป็นเห็ดนะทุกคนแบบเห็ดทอดจุกๆอ่ะ อุ้ย蘑菇酱เต้า
อืม อร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอ
อืมอืมจริง
โอ้ยเอาชื่อเอาชื่ออ่ะทุกคนถ้าเกิดใครมานะคะ มาลองได้เมนูนี้นะ คือมันจะแบบ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นราคา à la carte
Mushroom 还有鸡蛋。
Mushroom มีไหมชีส
อืม อร่อยจริง
จริงด้วย อร่อยไหม
หอมจังจริง
หอมยัง <laughs> พอมันอร่อยมันจะพูดไทยนะทุกคน เออเอากินเข้าไปอีกคำหนึ่ง ถือว่าคุ้มค่า อุ้ยชีสเหรอ
อืม
เห็นไหมชีสเหรอ โอ
อร่อย้เลย
อร่อยอร่อยอร่อยโอเค นางถูกใจนะทุกคนอ่ะถือว่าเลิศผ่านร้านนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทานเสร็จแล้วเราจะเดินเที่ยวใน JView นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าเมืองกันนะคะ ว่าขั้นตอนในการเข้าเมืองเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ขอตัวกินก่อนนะคะ
และนี่ค่ะทุกคนหลังจากทานเบอร์เกอร์เสร็จแล้วนะคะ เดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามเราก็จะเจอ Sky Train to Terminal 2 ค่ะ
ทุกคนในที่สุดเราก็เจอเส้นทางนะคะ ที่จะนั่ง Sky Train เนาะจาก Terminal 1 นะคะมา Terminal 2 นะคะ คือตรงข้ามมันจะมีประตูใหญ่มากให้เราอ่ะเดินออกทางประตูข้ามถนนนะคะ ไป Terminal 1 นั่นแหละเราก็จะเจอเลยนะคะ train Sky Train ที่จะมา Terminal 2 เนาะอ่ะในตอนนี้เรากำลังจะนั่ง MRT เข้าเมืองกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ จะไปซื้อบัตรก่อน
และนี่เลยค่ะทุกคนต้ามาถึงที่ Terminal 2 แล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครต้องการเดินทางไปในเมืองนะคะ ให้มองหาป้ายคำว่า Train to City หรือว่า Way to City นั่นเองค่ะ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการลงบันไดเลื่อนหรือว่าลงลิฟต์ก็ได้นะคะ ไปที่สถานี MRT นั่นเองค่ะ พอถึงสถานีแล้วนะคะ ให้เราทำการซื้อบัตร Easy Link นะคะ ส่วนตัวต้าเองอะซื้อเป็นบัตรในราคา 10 ดอลลาร์นะคะ ในตัวบัตรนั้นนะมันจะมีเงินอยู่แล้ว 5 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้เดินทางเข้าไปในเมืองได้เนาะทางเจ้าหน้าที่แจ้งแล้วว่ามันพอที่จะไปที่บูกิสนะคะ ในสถานีที่ต้าพักอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดใครเอาบัตรอื่นมาด้วยเนี่ยก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ว่าสามารถใช้ได้หรือไม่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะต้าก็เลยอยากลองมาเช็คดูว่าพอถึงสถานีบูกิสแล้วเนี่ยจากสนามบินมาถึงสถานีบูกิสต้ามีเงินเท่าไหร่ค่ะ จาก 5 ดอลน่ะตอนนี้มันเหลือ 3.11 ดอลค่ะ แสดงว่าเขาหักไปประมาณดอลนิดๆค่ะต้าก็เลยมาทำการเติมเงินเพิ่มนะคะ 10 ดอลลาร์นะคะ วิธีการเติมเงินก็ตามนี้เลยค่ะ วางบัตรลงไป แล้วก็ทำการกดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่แบงค์หรือว่าจะ tap card จ่ายก็ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็จะเห็นจำนวนเงินในบัตรของเราด้วย หลังจากนั้นค่ะ ตาก็ทำการเดินทางไปที่โรงแรมของตากันเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคนโอ้โหวันนี้บักบั่นมากก็เลยแบบจัดของจัดอะไรในโรงแรมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต้าจะมาทำคลิปแยกรีวิวโรงแรมอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งโอเค จากสนามบินนะคะต้าก็นั่ง MRT มาเนาะก็คือมันจะมีป้ายเขียนว่า MRT to City นะคะ ให้เราตามป้ายนั้นมาเลย แล้วก็ไปซื้อบัตร Easy Link นะคะตอนแรกอะต้ามี plan ที่จะซื้อแบบ Unlimited ทุกคนแต่ว่าเขาปิดแล้วนะคะเคาน์เตอร์เขาปิดตอน3 ทุ่มต้าก็เลยไปซื้อแบบบัตรแยกมาแบบเติมเงินเนาะซึ่งบัตรเนี้ยมันราคา 10 ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ในตัวบัตรอะมันจะมีอยู่ 5 ดอลซึ่งพนักงานเขาบอกว่า 5 ดอลเนี่ยมันพอจากสนามบินมาที่สถานีบูกิสนะคะ ซึ่งพอถึงสถานีบูกิสแล้วเนี่ยต้าลองไปเช็คดูเขาหักไปประมาณแบบเหรียญกว่าๆเพราะว่าเงินในบัตรมันเหลือ 3 เหรียญ11 เซนต์ประมาณนี้ต้าก็เลย top up เพิ่มไป 10 ดอลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตลอด 3 วัน 2 คืนเนี่ยต้าใช้บัตรเนี้ยต้าเสียไปเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Unlimited อ่ะมันอยู่ที่ 34 ดอลนะต้าก็เลยจะมาลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าถ้าเป็น Unlimited กับใบเนี้ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะคะ เดี๋ยวต้าจะมาลองสรุปให้นะ หลังจากที่จบคลิปแล้วนะคะ ทุกคนต้าก็จะใช้อันนี้เป็นหลักเลย แล้วก็จากสถานีที่สนามบินโนชังจี Airport ค่ะ ให้เราอะไปลงที่เหมือนเซนเซียสมอลเหรอวะนั่นก็ MRT ตานาสมอ
Tanah Merah.
ตานาเมราจากสนามบินอะชังจี Airport นะทุกคนให้เราไปลงที่สถานีตานาเมราคือจะออกมาจากชังจีอะแล้วก็มีสถานีเอ็กซ์โปแล้วก็จะเป็นถึงตานาเมราก็ประมาณ 2 สถานีนะคะ ให้เราลงแล้วก็พอลงจากตัวรถไฟใช่ไหมให้ออกทางด้านซ้าย หรือว่าให้เราดูป้ายนะว่าอันไหนเนี่ยไปสถานีตูอาร์สลิงใช่ไหม
Mm.
ไปที่ตูอาร์สลิงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมีป้ายเขียนว่าตูอาร์สลิงให้เราลงฝั่งนั้นนะเพื่อไปที่บูกิส ถ้าเกิดใครมาพักโรงแรมเดียวกัน หรือว่ามาแถวเดียวกันกับต้าที่บูกิสนะ แต่ส่วนใหญ่อะก็คือจะต้องลงสายนั้นกัน เพราะว่ามันจะเป็น รถไฟที่เข้าเมืองนะคะ ก็หลังจากนั้นก็คือต้องยิงยาวมาเลยนะคะ แล้วก็ลงตามสถานีที่เพื่อนๆอ่ะอยู่ ตามโรงแรมได้เลย ก็คือหลังจากนั้นก็คือใครอยู่โรงแรมไหนนะคะ ใกล้สถานีก็ลงตรงนั้นได้เลยต้าก็คืออยู่ที่บูกิสนะคะ เดี๋ยวต้าจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าห้องอ่ะคือใหญ่ดี แล้วก็ ดีอะทุกคนสำหรับต้านะอะเดี๋ยวยังไงต้าจะมาทำคลิปแยกทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าต้าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนในสิงคโปร์นะคะ วันนี้ขอตัวพักผ่อนกันค่ะ บ๊ายบาย